ยิ้มเลยอะ
อะไรไม่ได้ยิ้ม
จริงเหรอ
ไม่ได้ยิ้ม
อืมไม่ได้ยิ้ม แสงบนฟ้าคืออะไรเหรอซัน
ดาวไง
สวยเนาะ แล้วดาวคืออะไรอ่ะ
ก็ ที่ที่เราอยู่ก็คือดาว ที่เรียกว่าโลก มันก็เหมือนกับก้อนหินก้อนใหญ่ๆที่ลอยอยู่บนฟ้า แต่จริงๆแล้วอะ ดาวมันไม่มีแสงในตัวเอง แต่แสงจากดวงอาทิตย์ไปกระทบกับก้อนหินพวกนั้น มันเลยมีแสงระยิบระยับแบบที่เห็นนี่แหละ
อ๋อ เฮ้ย แล้วแสงเมื่อกี้คืออะไรอะซัน
เขาเรียกว่าดาวตก มนุษย์จะชอบขอพรกัน เพราะคิดว่าพรที่ขอจะเป็นจริงอ่ะ มันมีอะไรที่อยากขอบ้างไหม ลองทำแบบนี้แล้วหลับตา แล้วอธิษฐานดู ลองดู ทำแบบนี้ แล้วอธิษฐานในใจ ยิ้มแหละ มึงขออะไรอ่ะ
เราขอให้ซันเลิกทำหน้าดุ
กูไปทำหน้าดุตอนไหน
ก็ทุกตอนอะ แล้วซันอะขออะไร
ใครเขาจะมาบอกว่าตัวเองขออะไร
เอ้าที่ซันยังถามเราเลย บอกมาหน่อยนะ นิดนึง
แค่ขอให้ลืมเรื่องแย่ๆที่เคยเกิดขึ้นอะ
เรื่องน้ำมาดิ
อะไร มาทำให้รู้ดี
โอ้ยไม่รู้เลยมั้ง น้ำเป็นคนที่ทำให้ซันเสียใจใช่ไหม แต่ไม่ต้องกลัวนะเราไม่ทำซันเสียใจหรอก ยิ้มเลยอะ
อะไรไม่ได้ยิ้ม
จริงเหรอ
ไม่ได้ยิ้ม
อืมไม่ได้ยิ้ม อ่า
ไม่ได้ยิ้มไม่ได้ยิ้ม อย่าเดี๋ยวตก
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้จับเฮ้ย
จานหนูตก
ก็อย่าทำสิ เดี๋ยวมันตก